สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะ เดินทางไปนะเส้นทางถนน สันโค้งหลวงนะครับ โค้งหลวงเชียงราย เริ่มแต่ สี่แยกไฟแดง หลังโรงพยาบาลนะครับ ก็ถัดไปเส้นหนึ่งก็เป็นสันโค้งน้อยนะครับ อันนี้คือเส้นสันโค้ง สันโค้งหลวงนะครับ ซึ่งผม ใช้เดินทางตลอดนะครับ เส้นทางนี้นะ เพราะเส้นทางนี้จะไปทางเด่นห้าเนาะ นะครับ ถนนจะ ไม่ค่อยเยอะเท่ากับถนนสันโค้งน้อยนะครับ แต่ถนนนี้อยากจะจะกว้างกว่าแล้วก็ขับสบายกว่านะ นี่เลยพาเมื่อกี้ก็เป็นวัดนะเชียงยืนนะครับ เส้นถนนนี้นะครับก็จะไปหลายๆทิศทางเลยนะครับที่ด้านหลังคือไปเด่นห้าแน่นอน นะครับ เส้นทางนี้ขับสบายครับทุกคน ตอนนี้ก็ เปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ไม่มีที่ว่างว่างเลยนะฮะมีแต่ตึกมีแต่ โรงแรมนะครับ ตอนนี้โรงแรมเยอะครับที่นี่ฮะ และราคาประหยัดด้วยนะทุกคน อย่างโรงแรมข้างๆขวาเนี่ยเมื่อก่อน เจ็ดแปดร้อย นะตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหอพักนะครับ ให้ นักนักศึกษา นักเรียนนักศึกษานะครับ ตลอดถึง หอพัก สำหรับคนทำงานนะครับ บ้านจัดสรรก็อยู่ตรงนี้นะ เส้นทางนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ใช้สัญจรได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงใกล้เทศกาลเนี่ยถนนนี้จะติดติดพอสมควรนะ โดยเฉพาะสงกรานต์ ที่สันโค้งน้อย ถนน คนเล่นน้ำสันโค้งน้อยจัด เห็นนี่ก็เต็มเหมือนกันนะครับก็เล่นน้ำเหมือนกันนะครับสาดน้ำเหมือนกัน เต็มรถติดเลยไปเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยเส้นทางนี้ ส่วนด้านขวามือเนี่ยเดี๋ยวจะใกล้ถึงร้าน หมูกระทะเวียงหลวงนะครับ ร้านหมูกระทะชื่อดัง ในจังหวัดเชียงรายแหละนะครับ ซึ่งมีในร้านที่เป็นซีฟู้ด อ่ามีให้ ปิ้งเลือกปิ้งนะเยอะเลยนะทั้งปูทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งนะครับ ร้านนี้ สะอาดนะครับร้านขายร้าน มุมไม้นะก็มี นะครับ ถ้าแยกไปทาง ซ้ายก็เป็น ทางหัวฝายนะครับ ถ้าตรงไปก็เป็นนั่นแหละไปไปเส้นบายพาสใหม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไปเลี้ยวขวาเดี๋ยวผมเลี้ยวขวาแล้วกัน นะครับก็จะผ่าน ถึงสี่แยกเด่นห้า ถึง ผ่านหน้าค่ายเมียงรายนะครับค่ายทหารนะครับ นี่คือ อีกสีไฟแดงนะครับก่อนถึง ตลาดนะครับแล้วก็ แยก เด่นห้านะครับ แต่ถ้าใครตรงไปเส้นทางนี้สบายเลยนะไปทางเลี่ยงเมืองนะครับ นะครับประมาณสัก สี่ห้า กิโลนั่นแหละแล้วก็ถึงบายพาสเลยนะครับ เราสามารถตรงไป หลายๆเส้นนะครับ อืม นี่ฮะเส้นทางเด่นห้าเชียงรายนะครับ โอเคกระถ่ายประมาณนี้นะครับวันนี้คือถนน สันโค้งหลวงนะครับ